ป้าแก้วไปฟังคลิปหนึ่งมานะคะเป็นเรื่องราวของสาวไทยคนหนึ่งนะคะที่เชื่อคำยุยงของเพื่อนนะคะจน เกือบทำให้ครอบครัวพังนะคะสาวท่านนี้เธอแต่งงาน นะคะมาอยู่ต่างประเทศซึ่งสามีก็ไม่ได้ร่ำรวยหรอกนะคะ ก็ไปเจอกันที่พัทยานั่นแหละนะคะหลังจากนั้นเขาก็แต่งงงแต่งงานแล้วก็เอาไปอยู่ด้วยเขาก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เช่าบ้านอยู่นะคะซึ่งซึ่งแรกๆเธอก็ไม่รู้ว่ามาเมืองนอกแล้วมันต้องยังไงล่ะแต่ว่า สามีก็บอกว่าถ้าเธออยากมีเงินส่งทางบ้านเธอก็ต้องไปหางานทำเพราะว่าฉันไม่มีเงิน แล้วก็เงินเดือนของฉันแต่ละเดือนมันก็จ่ายค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่ของเราสองคนค่าภาษีไหนจะค่ารถค่ากินอยู่อีกมันก็หมด มันไม่เหลือเก็บนะคะเขาก็บอกแบบนี้ซึ่งเธอก็บอกเอ้าก็ไม่อยากไปทำงานนะคะโอเคในเมื่อไม่อยากไปทำงานก็โอเคนะคะแล้วภาษาก็ไม่ไปเรียนนะคะภาษาก็ไม่รู้เรื่องนะคะคือภาษาอังกฤษก็ได้พอมูงูปะปาฟุตฟิตฟอร์ไฟนะคะ yes no okay นะคะตามสไตล์ แล้วทีนี้ เธอก็มีเพื่อนนะคะที่ที่ได้ผัวฝรั่งเหมือนกันอยู่บ้านเดียวกันนะคะซึ่งเขาได้ผัวฝรั่งที่มีเงิน ฝรั่งก็มาสร้างบ้านให้นะคะกูยมาสร้างบ้านมาซื้อรถแทรกเตอร์นะคะมาซื้อที่นาให้พ่อให้แม่ ซึ่ง ทางพ่อแม่ของเธอก็เฮ้ยก็ลูกก็ได้ผัวฝรั่งเหมือนกันนะคะทำไมเขาได้ดีกว่าก็เลยมาบอกลูกสาวว่าบอกผัวมึงให้ส่งเงินมาให้กูกูจะไปซื้อที่นาเขาจะขายที่นาเอ่อแล้วก็บอกมันให้มาสร้างบ้าน หลังใหม่ให้กู ขายขี้หน้าอับอายขายขี้หน้าเขานะคะ ซึ่งเธอก็บอกพ่อแม่ว่าผัวเธอไม่รวยเหมือนผัวเพื่อน พ่อแม่ก็บอกงั้นมึงก็เลิกสิแล้วก็ไปหาใหม่นะคะไปหาใหม่ อยู่ดงมาแล้วนู่นนี่นั่นคือทั้งด่าทั้งนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วทีนี้ถามว่าแฟนส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ไหมเขาก็เจียดเงินนะคะส่งให้เดือนละห้าพันนะคะห้าพันบาทไทยนะคะ ซึ่ง ทั้งนี้ก็ลำบากนะคะก็ส่งไปพ่อแม่บอกส่งแค่เศษเงินมาให้กูนะคะใช้วันเดียวก็หมดผลแล้วทั้งที่เมื่อก่อนลูกสาวยังไม่ได้ผัวฝรั่งนะคะมีพันหนึ่งใช้ได้ทั้งเดือนนะคะมีเงินเก็บอีกต่างหากแต่พอลูกได้ผัวฝรั่งส่งให้เดือนละห้าพันไม่พอใช้ นะคะ แล้วทีนี้ เธอก็บอกสามีว่า เรามีลูกกันไหมเพราะว่าอย่างน้อยๆพอเรามีลูกปุ๊บเราก็จะได้เงินช่วยจากรัฐบาลแฟนก็บอกมันไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นมีลูกคนนึงเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เธอก็กระเง้ากระเงาะนู่นนี่นั่นโอเค ก็มีมีลูกนะคะสุดท้ายแล้วก็ก็มีลูกเธอก็ปล่อยให้ท้องนะคะซึ่งหลังจาก มีลูกมาก็ ทีนี้ ค่าใช้จ่ายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะ หลังจากนั้น แทนที่เธอจะไปทำงานเธอก็มานั่งเลี้ยงลูกแต่ผัวก็ไม่ได้บังคับให้ไปทำงานนะคะแล้วทีนี้เธอก็เลยโทรไปปรึกษาเพื่อนคนที่ได้ผัวฝรั่งรวยนะคะ เพื่อนก็เลยบอกว่ามึงก็เข้าเว็บหาคู่สิมึงจะโง่อะไร มึงอยู่ประเทศนั้นมึงเข้าเว็บหาคู่มึงเลือกเอาเลย มีคนเยอะแยะมากมาย นะเธอก็เลยแอบสามีนะคะไปเข้าเว็บหาคู่นะคะก็นัดเดทกันนู่นนี่นั่นนะคะแต่ เขาก็ถามเธอนะคะว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรทำงานอะไรเธอก็บอกเธอแต่งงานมาอยู่ที่นี่ด้วยความซื่อของเธอนะคะเธอก็บอกเธอแต่งงานมาอยู่ที่เนี่ยนะคะสรุปแล้วก็คือ เขาก็ไม่เอาเพราะว่าเธอมีผัวนะคะเขาก็ไม่สนใจนะคะแชทกับคนแล้วคนเล่าไปเจอกัน ในที่สุดนะคะคือไปนัดเดทกับผู้ชายบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้าทีนี้เหมือนโลกจะกลม เธอไปนัดเดทกับเพื่อนของสามีเธอนะคะพอเจอหน้าเขาว่าอ้าวทำไมมาเป็นเธอล่ะนู่นนี่นั่นนะคะเขาบอกโอ้ยแบบนี้เธอทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเขาก็สอนเธอนะคะบอกเธอทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเธอยังไม่ได้หย่านะคะเธอยังเอ่อเป็นเมียของเพื่อนฉันอยู่แล้วเธอมาทำแบบนี้เพื่อนฉันรู้ไหมนะคะแล้วในที่สุดความก็แตกเพราะว่าเพื่อนเขานะคะโทรไปบอกว่าเมียมึงอะหาหาผู้ชายใหม่นะนู่นนี่นั่น เขาก็เลยมาถามเธอว่าเธอจะเอายังไงกับชีวิตเธอบอกว่าเธอต้องการผู้ชายที่รวย นะคะแล้วทีนี้ก็มีปัญหาทะเลาะกันใหญ่โตนะคะลูกเต้าก็ร้องไห้กระจองอแงนะคะ ทีนี้ ด้วยความที่เขาเครียดนะคะเขาก็ไปบอกหมอเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขาเครียดเขานู่นนี่นั่นนะคะในสภาวะแบบนี้ หมอก็เลยเรียก เหมือนคือคือใช้เวลานานอยู่นะคะในการที่จะเรียกผัวกับเมียมาคุยกันแล้วก็จะมีล่ามนะคะล่ามให้เมียนะคะ จะได้เข้าใจหลังจากที่พูดคุยกันไป แล้วนะคะเขาก็อธิบายให้เธอฟังว่าการที่มาอยู่ต่างประเทศคุณต้องไปเรียนภาษานะ เรียนรู้ภาษาแล้วคุณก็จะได้พัฒนาตัวเองในการที่คุณจะไปออกไปทำงาน ทุกคนที่ไปทำงานเป็นคนที่มีเกียรติหมดงานอะไรก็ได้ที่ได้ทำ นะคะเขาก็อธิบายให้เธอจนจนเธอเข้าใจจนเธอเปลี่ยนความคิดนะคะ อ่ะโอเคหลังจากนั้นก็ใช้เวลาหลายปีอยู่นะคะกว่าสภาพจิตใจ ของครอบครัวมันจะดีขึ้นหลังจากนั้นเธอก็โอเคพอลูกเธอโตเธอก็ไปเรียนนะคะเธอก็ไปเรียนภาษา พอ พอได้อะพอฟังออกเขียนได้บ้างนะคะเธอก็ไปทำงานนะคะเป็นทำงานทำความสะอาดซึ่ง เธอรู้เลยทีนี้ว่าการทำงานเฮ้ยมันมันลำบากมากนะคะไม่เหมือนทำงานบาร์ ใช้ชีวิตลำบากแต่ว่า มีเงินเยอะขึ้นภายในครอบครัวนะคะ ไม่ต้องกระเบียดกระเสียนในการที่จะซื้ออาหารไทยมาทำอาหารนะคะเมื่อก่อนซื้อได้นิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันแพงพอเธอมีงานทำขึ้น สามีก็ไม่ได้บังคับไม่ไม่ได้อะไรเธอไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับเงินของเธอเลยนะคะเธอก็แต่ว่าเธอก็มีน้ำใจที่ในการช่วยเหลือสามีในการออกค่าใช้จ่ายนะคะออกออกค่าใช้จ่าย ที่บ้านนะคะ ชีวิตก็เริ่มดีขึ้น ทีนี้ พ่อแม่จะพูดยังไงเธอก็ไม่สนใจแล้วทีนี้เธอรู้แล้วว่าชีวิตชีวิตของเธอ จะต้องยังไงนะคะคือเธอโชคดีที่เธอได้นักจิตวิทยาอย่างดีแล้วก็ได้ล่ามที่ที่ที่เข้าใจนะคะ ตอนนี้เธอได้มีลูกสองคนนะคะแล้วก็ ทำงาน ทำความสะอาดอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งรายได้มันก็ดีมันก็มั่นคงขึ้น แล้ว สามารถมีเงินเก็บที่จะไปเที่ยวแถบแถบพอลูกปิดเทอมก็พากันไปเที่ยวแถบยุโรปแถบอะไรได้บ้างนะคะถามว่าเธอกลับเมืองไทยไหมเธอไม่อยากกลับเมืองไทยเพราะว่า รำคาญเสียงบ่นของพ่อแม่นะคะ คือตอนนี้เธอเธอไม่เชื่อฟังไม่เชื่อใครแล้วแล้วพ่อแม่อยากจะเป็นยังไงก็เป็นไปสิเพราะว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวคนเดียวเธอบอกแบบนี้พี่ชายก็มีตั้งหลายคนทำไมไม่ไปขอเงินกับพี่ชายมั่งนะคะ ซึ่งเธอก็เลยแข็งข้อนะคะเป็นกบฏขึ้นมานะคะ นะคะยอมแข็งข้อกับครอบครัวที่เมืองไทยชีวิตเธอเธอบอกว่าเธอก็รู้สึกผิดกับพ่อแม่แต่ว่าก็ยังคงส่งเงินให้เดือนละห้าพันเหมือนเดิมนะคะด้วยเงินของเธอไม่ใช่เงินของสามีส่วนสามีพอหลังจากที่ เธอมีงานทำนะคะเขาก็จะโอเคขึ้นเขาก็จะพอมีเงินพอเก็บขึ้นแล้วก็พาลูกพาเมียไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ นำมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับสาวไทยหลายๆคนที่ ที่ไม่พอใจใน ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในมือนะคะดีแค่ไหนแล้วนะคะในหลายๆคนเขาไม่ได้เอาคุณมาอยู่ต่างประเทศขนาดนี้นะคะไปอยู่ขนาดนั้นแล้วเราต้องหางานทำนะคะแฟนก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยมันก็ต้องช่วยกันอยากมีเงินใช้อยากอยู่สบายมันก็ช่วยช่วยกันหานะคะไม่ใช่หาแค่คนเดียวแต่ว่าปากท้องหลายปากหลายท้องนะคะอ่ะป้าแก้วก็นำเรื่องนี้มาหวังว่าคงจะ ให้ใครหลายๆคนได้ฉุกคิดขึ้นมาบ้างนะคะ